เมื่อวานเริ่มไปเจอรีวิว Jurassic World Camp Cretaceous คือมันเป็นแอนิเมชัน Jurassic World ที่น่าดูมากอะแต่ว่าสำหรับต่างประเทศแล้วเนี่ยไม่สามารถดูได้ใน Netflix นะ จะต้องดูได้ที่ Netflix ไทยเท่านั้น วันนี้จะพาไปดูกันค่ะ โดยใช้ตัวช่วย BullVPN ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ดาวน์โหลดแอป BullVPN นะคะ ได้ทั้ง iOS Android Windows แล้วก็ Mac เลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปค่ะ แล้วพิมพ์ Server Thailand นะคะ เลือกที่มีวงเล็บต่อท้ายว่า Netflix นะคะ ออกมาแล้วเข้า Netflix ค่ะ พิมพ์ค้นหาว่า Jurassic อันแรกเลยค่ะ แค่นี้ก็สามารถรับชมได้แล้วค่ะ ไปเอาใจช่วยเด็กๆให้หนีจากไดโนเสาร์กันค่ะทุกคน ฝากติดตาม BullVPN ด้วยนะคะ
See here. Where is everybody? There's usually someone around.